All New Toyota Yaris Cross เตรียมเปิดตัวในไทยปี 2021 จากกระแสข่าวล่าสุด หลังจากที่ทาง Toyota ประเทศไทยได้ประกาศเตรียมเปิดตัว All New GR Yaris ตัวแรงกันในงาน Motor Expo ต้นเดือนธันวาคมนี้กันแล้ว ก็ได้มีกระแสข่าวความเป็นไปได้ว่าในปี 2021 ข้างหน้านั้น มีโอกาสที่พวกเขาเองจะเปิดตัว All New Yaris Cross กันในบ้านเราด้วยเช่นกัน All New Toyota Yaris Cross ไม่เพียงแค่มอบความสะดวกสบายในการใช้งานแบบอเนกประสงค์เท่านั้น แต่ยังคงมีจุดเด่นในการขับขี่ที่สนุกและเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงสุด รวมไปถึงการประหยัดน้ำมัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเอกลักษณ์ของรถในซีรีส์ Yaris ที่พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยคอนเซปต์หลักในการออกแบบตัวรถอย่าง Energetic Smart พลังงานอันชาญฉลาดทำให้ภาพที่ออกมานั้นมีทั้งความหรูหราและสปอร์ตอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออกแบบไฟหน้าและไฟท้าย พร้อมทั้งเสริมภาพลักษณ์ความแกร่งความลุยด้วยบังโคลนสีดำที่ยื่นออกมาด้านนอก สำหรับการออกแบบตกแต่งภายในนั้น มีการวางหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ไว้ตรงกลาง ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน พร้อมจอแสดงผลแบบ HUD เพื่อลดการเคลื่อนไหวของสายตาให้น้อยที่สุด และทำให้มีสมาธิในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังรถนั้น จะมีความจุอยู่ที่ 390 ลิตร สามารถรองรับการบรรทุกสัมภาระได้สบายๆ รวมไปถึงเบาะนั่งด้านหลังยังสามารถพับเพื่อเก็บของแบบแยกได้อีก 4 ต่อ 2 ต่อ 4 ทำให้สามารถจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระได้หลายรูปทรงด้วย ตัวโครงสร้างรถนั้นจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม TNGA ที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแกร่งสูงและมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ ทำให้ balance ในการขับขี่นั้นมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงมาใหม่ด้วย เครื่องยนต์พื้นฐานของ All New Toyota Yaris Cross ทุกๆรุ่นย่อยนั้น จะมาในขนาด 1.5 ลิตร 3 สูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดเครื่องยนต์เบนซิน ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดที่สามารถประหยัดน้ำมันสูงสุดได้มากถึง 31.1 กิโลเมตรต่อลิตร โดย All New Toyota Yaris Cross ในประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยให้เลือกดังนี้ รุ่น X เป็นรุ่นเริ่มต้นราคาประมาณ 530,000 บาท ขับเคลื่อน 2 ล้อ และราคาประมาณ 600,000 บาท ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีไฟหน้าแบบฮาโลเจน ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม brake hold function หน้าจอแสดงผลสถานะของตัวรถขนาด 4.2 นิ้ว หน้าจอแสดงผลมัลติมีเดียขนาด 7 นิ้ว ล้อขอบ 16 นิ้ว พวงมาลัยปรับระดับแบบแมนนวล ระบบ Smart Key Toyota Safety Sense ระบบด้านความปลอดภัยที่จะมีใน Cruise Control และอื่นๆ ดิสเบรก 4 ล้อ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน รุ่น G หรือรุ่นกลางราคาประมาณ 599,000 บาท ขับเคลื่อน 2 ล้อ และ 667,000 บาท ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะได้เพิ่มมาในส่วนของกล้องมองถอยกระจกตัดแสง UV ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง หนังหุ้มพวงมาลัยช่อง USB Socket ลำโพง 6 ตัวเอิร์ธกันชนด้านหลัง หน้าจอแสดงผลมัลติมีเดียขนาด 8 นิ้ว คอนโซลตรงกลางตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black ตัวควบคุมฮีเตอร์ รุ่น Z หรือรุ่นท็อป ราคาประมาณ 655,000 บาท ขับเคลื่อน 2 ล้อ และราคาประมาณ 724,000 บาท ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไฟหน้าแบบ Full LED ไฟท้ายแบบ Full LED กระจังหน้าสีดำ Piano Black เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง หน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว ที่จับประตูรถสีดำ Piano Black ล้อขนาด 18 นิ้ว เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารมีฮีเตอร์ ช่องเก็บของตรงที่นั่ง มารอลุ้นกันว่าในช่วงปี 2021 ข้างหน้านี้ จะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ในประเทศไทยตามกระแสข่าวล่าสุดกันนี้หรือไม่ และเมื่อไหร่ และจะมีโครงสร้างของราคาแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ